ต้องให้เขากินอย่างเงี้ย
มันเป็นน้ำเค็มด้วยพอเป็นน้ำเค็มเสร็จมันเป็นเกลือแร่มันจะเค็มๆนะมันจะชอบ
ฮะ อ๋อ
เหมือนอาหารเสริมบางคนก็ให้เป็น
เออที่ชอบอะไรเค็มๆ
ครับ
เขา
เขาจะผสมน้ำเกลือแร่ให้กิน
อ๋อ
น้ำถังหนึ่งแล้วก็เกลือแร่ประมาณ2 ช้อน3 ช้อน แล้วก็มีเกลือแร่แบบเป็นก้อน
ฮะ ฮะ
ยกไว้สำหรับเลีย
เลียอ๋อเขาชอบเลีย
แต่ของผมยังไม่ถึงขนาด
ชินโจเขาจะดึงรากที่อยู่ในน้ำทะเลกินลูก เนี่ยเขาดึงรากที่รากหญ้าที่มันเป็นน้ำทะเลที่มันเค็มๆเหมือนเกลือแร่ลูก อ๋อโอเคโอเค
ไอ้ตั้นเขาไปร้านนู้น
อ๋อ
น่ะรถถอยเข้าแล้วน่ะ
ไม่ชวนกันมานี่
พี่
ก็ไม่รู้ว่า
มัน
เอา
โทรคุยเดี๋ยวผมไม่มี
ไม่ตกใจใช่ไหม ลูบได้ใช่ไหม
โทรศัพท์ครับผมไม่แกบอกร้าน
มันกำลังกินอยู่เนี่ยพี่เทน
นู้น
ยอดเลย มันไม่ตกใจ
นี่เอาน้ำให้กินเขาก็ไม่กิน
เหงื่อนะเนี่ย
ใช่เหงื่อเขาออก นั่นไงพี่คมสันน่ะถอยยาวเลยนะ
แต่ก็ขึ้นอยู่ไม่กล้าขึ้นมันหนักกลัวมันหนัก
มีทีมงานมาเยอะไหมครับจากต่าง
อ๋อเขาไปนั่งนู่น
โอ้โหมาหลายจังหวัดครับมาเกือบทั่วประเทศ
ทั้งประเทศทั่วประเทศ
เหนือใต้อีสานออกตก
นี่
มาหมดเลยครับ
เขาจะกินรากที่มันเค็มๆอ่ะพี่เทน
ใช่ไหม
ใช่พี่ผมสั่งหน้าคุณ
ชอบเค็มๆ
ไททันนะมันถอดเสื้อมาแล้วนะเห็นนะ
ลงแล้วนู่นลงแล้วไททันลงแล้ว
ไททันแล้วใคร
ยกมือดิ
อีเวกแล้วก็ช่างเทอร์โบด้วยเหรอ เอาถึงขั้น
ไททัน
อ๋อให้เขาเล่นนะ
ลงน้ำเลยเหรอ
ไททัน
ให้เขาเล่นนั้นแหละ ให้เขาเล่นนั้นนะ เราไปหาเขาอ่ะ
ไททันอยู่ไม่มองเลยวะ
ไม่ได้ยินหรอก
เอาขับรถไปขับรถไป
เนี่ยอยากให้มันมองมาเนี่ย
เอาขี่ม้าไปสวัสดิ์ขี่ม้าไป
ฮะ ขี่ไม่ได้พี่เขาจะกลับแล้ว อ๋อให้ผมขี่เลยเหรอไม่ได้
น้อยขี่ไปนู่นไง
แม่ผม
ไปเร็วอยากไปเล่นแล้ว
เขาไปเดินไปที่
เดินไกลไม่เอาเขียด
เล่นน้ำต้องมี
ได้สั่งอะไรไหมร้านนี้
ยังไม่ได้สั่งเลย
อย่าง ก็บอกแกเดี๋ยวมาสั่งแกจะยิงเอาไหมล่ะ หรือเนี่ยจะดูมันไม่เรื่องกินเรื่องเล็ก
แน่นอนจริงๆนะ
เขาเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มานั่งนู่นเขามานั่งกินเองอ๋อเขานั่งกินเอง
ไม่ก็สั่งอาหารไปกินที่นี่
เขาสั่งอาหารเรากินของเราต่างหากก็ได้ไหม
อยู่ง่ายกินง่ายจริง ซื้อไว้ให้พ่อเลี้ยงขี่ออกกำลังกายสักตัว
เดี๋ยวเราไปนั่งเคียมเขาก็กินข้าวอยู่นี่ก่อนก็ได้
ไปไป ไปเร็ว
ซื้อให้พ่อขี่ออกกำลังกายสักตัว
<laughs> ตกลงใครออกกำลังกายไม่รู้เลย
โอ้โหมันก็เหนื่อยนะถามพี่ก็ดูดิ
แม่ พี่แล้ว
เหนื่อยไหม
มันมีคนมาให้มันขึ้นไหมผสมพันธุ์อะไรเงี้ย
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มีไม่เหมือนวัวเหมือนอะไรนะ
มันไม่ใช่มัน
ไม่ถ้ามันเป็นม้าอันนั้นเขาจะ
โซนนี้เขาไม่เล่นกันด้วยมั้ง
น้ำเชื่อ
เขาไม่เล่น เขาเล่นกันโซนภาคกลางกับภาคเหนือเยอะกว่า
มัน อากาศร้อนๆมันก็อยู่ได้นะ
นักเรียน
เนี่ยแต่ผมชอบเดี๋ยวไปเลี้ยงมันแล้วให้คุมวัวเข้าคอกต้องเอาวัว
เออนั่งขับ
ใช่
ทำได้ขนาดนั้นเลย
คนเลี้ยงนะขี่นะ
ไม่ปล่อยมันคุมเองเลย
เนาะมันคุ้มเองเลยเหรอ
สอนมันไง
มันเราต้องสอน
ให้อดีตซื้อ
นี่แหละตั้งคิดอยู่เบอร์มีเบอร์พี่หมูแล้ว
นี่
พี่หมูขนอม
ภาคกลาง ไอ้ ม้า
ฟาร์มคาวบอยฟาร์มก็เลี้ยงนะแต่โอ้
เหรอ
บอยฟาร์มตัวเป็นล้าน
ยพัน เป็นล้านตัวสูงสูง
มันนั้นเข้าม้าแข่งไง
ตัวเป็นล้าน
เราไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
บางทีซื้อมาขายน้ำเชื้อไง
นี่
ซื้อมาแล้วใช่
ตัวเป็นเลย
สูงกว่าคน
ซื้อมาแล้วขายน้ำเชื้อ
นี่ตัวเล็กๆ
ขอโจแน่จริงขึ้น
ไม่
ขับไป
ไม่ไม่
โจ
เรียก
ไม่ไม่
เนี่ยจะบังคับไปนู่น
ไททันอ่ะ
ครับเนี่ย
ถ้าโด
นี่อยู่ตรงม้านี่ ตรงม้านี่
ดเขาได้
กำลัง
นี่
ก็
สูบม้าอยู่เฮียกำลังสูบม้าอยู่
นี่ม้านี่
ทีมงานเสียแทนจัดให้
มองมาดิ
กับทีมงาน
นี่ ม้า เอาสักขาไหม
พี่คมสัน
เฮียอยู่นู่นละเดี๋ยวผมอยู่นี่
เฮียเอาสักขาไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวไป หา
โจเดินไปโจ
พี่กลับเลยพี่หมู
ครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ
พี่หมูสวัสดีครับ
ให้ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับผม ผมต้องไปให้อาหารปูครับ
เดี๋ยว
ทำปูดองเหรอ
ถ้ามาคราวหน้าแล้วปูพี่ใหญ่เนาะ
ทำ
เขาเลี้ยงปูทะเล
เลี้ยงปูดำครับ
ครับ เดี๋ยววิธีขึ้นต้องเบาที่สุด แล้วก็ทิ้งน้ำหนักให้เร็วกดฝั่งนู้นไว้ด้วย โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับพี่หมู
ครับผม
สวัสดีครับนี่พี่หมูแกซื้อมาออกกำลังกายครับไปพี่หมูวิ่งโชว์หน่อยวิ่งโชว์หน่อย
ครับ
ไปแล้วครับ
โบก็มา
ไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอ้ยเตี้ยเตี้ย้เตี้ยมาเตี้ย
โอ ไปแล้วครับชินโจ ห
มาไอ้นี่
มาก็เป็นเพื่อนกันครับนี่
เตี้ยมอชอวิ่งไล่
อันนี้องครักษ์ครับ
ต้องดี อันนี้เตี้ยมอชอโอ้โหปวดเลย
ผู้ติดตามครับ เนี่ยครบ
แบดไปเร็ว
เดี๋ยวมันเจอดีด
ไปเดินไปเร็ว
นู่น นู่นไททันลงเล่นน้ำเลยโจ นู่นไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะ โอเคสวัสดีครับ ภาพสวยๆครับ บรรยากาศ คอเขา ขนมนครศรีธรรมราช นี่ครับ บรรยากาศชิปปิ้ง ริมชายหาดช่องชินโจมอเตอร์คอร์สเก็บมาฝากไว้ FMFCT Thailand Supercross สนาม 2 สนาม 3 วันที่ 1 วันที่ 2 เมษายน 2565 ที่นี่ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ท่าแร่ครับท่าเรือส่งแร่ไปต่างประเทศที่นี่ครับ สวัสดีครับ